ลงแล้ว อย่านะอย่านะอย่านะ
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่วิกนะคะ
น้องโอค่ะ
น้าโอนะครับผม วันนี้เราสามคนมาอยู่ที่งานดอกไม้แต่เราจะมาเล่นการละเล่นสนุกๆกันนะครับ ก็คือ
ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบมาก ซึ่งก็คือ
โอลอยออก
โอน้อยออกนะครับ
โอน้อยออก โอน้อยออกเล่นยังไงคะ
นี่คือโอน้อยออกไปเลยเงี้ยเหรอ โอไม่น้อยนะครับ
ถ้าเราอะโอน้อยออกโอน้อยออกแล้วใช่ไหม
คือออกคนละมือเนาะ
แล้วแล้ว
ออกคนละมือมีคว่ำกับมีหงาย
แล้วถ้า ค่ะเดี๋ยวเราเล่นที่นี้ด้วยนะ
โอเคได้
โอ
โอ
เลยค่ะ
น้อย
น้อยออก
ออก
อันนี้คว่ำคนเดียว
โอ โอออก
น้องโอก็ออกค่ะออกไปเลยค่ะออกค่ะ
คว่ำคนเดียวออกไปเลย
ออก
ออก
โอออกจริงๆด้วย
ยายิงยาว
ยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เย้
อันนี้ก็คือพี่วิกชนะนะครับผม
ใช่แล้วพี่วิกชนะ
เราจะก็จีเลยค่ะจะก็จีน้องโอกับ
คนชนะก็จะได้จักรจีคนแพ้
คนชนะ
ก็จะจิ้ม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 
คนชนะได้ตั้งกติกานะครับ
จิ้มจิ้มจิ้มนี่ค่ะ
เฮ้ย คนชนะตั้งกติกาได้เลยดีกว่าอยากให้ทำอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเป็นคิงใช่ไหมคะ
โอเคได้
ครับผม
คนชนะเป็นคิงได้
จะเป็นอะไรก็ได้
แพ้เป็นฮา
งั้นเอาใหม่ โอน้อยออก <laughs> ออกไปเลย
ไม่
กันยิงยาวว่ากระเป๋ายิงชุบ เย้ชนะอีกแล้ว
พี่จำอะไรครับให้คนแพ้ยืนตรงหนึ่งนาที
ให้ ให้คนแพ้ทำท่าลิงค่ะ
ฮะ อ่ะ
แต่น้องโอทำท่าลิงทำท่าหันมองกล้องได้ลูกทำท่าลิงแง่น้องโอทำท่าลิงก่อนเย่เสร็จแล้วต่อไปนะโอ
กอริลล่าเลย
อันนี้ไม่ใช่ลิงอันนี้อูรังอูตัง
มาเอาใหม่
เอาใหม่ค่ะอย่ายิงยาวว่าก็
โอ้ได้ออกก่อน
โอ้น้อยออก
อ๋อ น้อ
น้อยออก
ยออก
อะไรเนี่ย
ยันยิงยาวก็ยิงชุบ ยันยิงยาวก็ยิงชุบวายแพ้อะ น้องโอจะให้ทำอะไรคะ
ไม่ใช่ให้ลำค่ะเราจะเราจะให้จีบไม่ได้ถ้าใครจีบเป็นก็แสดงว่า
ให้จีบ
โอเค
งั้นแปลว่าพี่วิชนะแล้วพี่วิจีบสวยกว่าน้าโอ
โอเคค่ะ
โอเคเย่
แค่นี้เห็นไหมเรา
มาต่อไปอย่าโอน้อยออก
โอ้ ย
โอน้อยออก
อ้าว
โอ้ยกลัวน้าโอจังเลยอ่ะจะไม่ให้น้าโอชนะเลยนะ
เสร็จแล้ว ยานยิงยาวปากกระเป๋า
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบเย้ ชนะอีกแล้ว อ่าให้ทำอะไรดีอ่ะ ให้ ให้ โอ้โหให้ร้องเพลงให้ยืนขาเดียว พี่วิกให้ยืนขาเดียวหนึ่งนาทีค่ะ
ให้เจอ โอเคนะ
ตอนนี้นะคะพี่วิกก็จับเวลาทั้งสองคนนะคะน้องโอค่ะขึ้นค่ะ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปห้าวินาทีนะคะ
ห้าสิบวิหรือยัง
ยัง
รอภาพเร็วๆก็ได้มั้ง
<laughs> เมื่อยยังเมื่อยยัง
ปวดขาแล้วเนี่ย
โนจะล้มแล้วโนจะล้มแล้ว <laughs> อย่านะอย่านะอย่านะ
ครบยัง
ใกล้แล้วสิบวิสุดท้ายสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นี่นะคะก็เป็นความสนุกสนานของการเล่นโอน้อยออกนี
สนุกตรงไหนนะโอไม่ได้สั่งใครสักคนเลย
่ พี่วิกได้สั่งหลายรอบน้องโอก็ได้สั่งด้วยน้องโอไม่ได้สั่งใครเลยอ่ะ
ไม่สนุกเลยอ่ะสนุกเปล่าน้องๆ
สนุกค่ะสนุกมากเลยค่ะน้องๆอยากให้พี่วิกน้องนโมน้าโอเล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ได้เลยนะคะกันวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะบ๊ายบาย